ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับว่าโฟกัสผิดจุด อาจชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนหมายถึงว่าไปในทางขึ้นหรือทางลงก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็ใช้หัวข้อเรื่องว่าโฟกัสผิดจุดอาจจะชีวิตเปลี่ยนเลยก็ได้ ตอนนี้นะครับทุกคนโฟกัสที่กระดาน FTX ค่อนข้างมากนะครับ เราก็เหรียญ FTT นะครับที่เกิดขึ้นจากการร่วงหล่นลง วันนี้มีขีดนะนะครับ มีแบบกระตุกมาที่ สอง ดอลกว่าจาก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ดอลนะครับ ดูเหมือนว่ามันมีแรงซื้อถึงแม้ว่าข่าวเนี่ยออกมาในกระแสลบตลอดนะครับ แล้วก็เรื่องของแบงค์แมนฟิลที่หนีไปอาร์เจนตินานะครับ กระดาน Exchange ที่ถูกแฮ็กประกาศล้มละลายนะครับ โดนมาหลายอย่าง แล้วก็มีการบอกว่าจะมีการเข้ามา take over ด้วย ฉะนั้นตอนนี้นะครับทุกคนให้ความสนใจกับ FTX มาก และกลัวคริปโต แบบความกลัวนี่กลัวสุดขีดเลยนะครับ เพราะว่าการลดลงของคริปโตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทุกคนกลัวแล้วทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ตลาดจะกลับมานะครับ บอกว่าเล่นสั้นคุณก็รวยแล้ว ก็จริงนะครับ เล่นสั้นในปีนี้คุณอาจจะรวย แต่ในปีหน้ามันก็ไม่แน่ เพราะประสบการณ์อ่ะ ถ้าคุณเล่นเข้ามาเล่นในตลาดคริปโต คุณมีประสบการณ์พอ อยู่กับ Bitcoin ตั้งแต่ปี เอา เอาง่ายๆนะ ไม่ต้องเอาปี สองพันสิบสอง นะ เอาสัก สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ Bitcoin เติบโตไปเท่าไหร่แล้ว และมีวาฬหลายตัวนะครับ ที่ถือ Bitcoin ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ ที่ Bitcoin ราคาเท่าไหร่เอง ซื้อพิซซ่าได้ต้องหลายถาดนะครับ เห็นการเติบโต ดังนั้นการเติบโตพวกนี้คุณต้องเล่นทั้งสองอย่างนะครับ คุณต้องเล่นทั้งสั้น ทั้งยาว ทั้ง spot ทั้ง future คุณต้องมีหลายรสในการเล่น ในการเอาตัวรอดแต่สถานการณ์นะครับ เพราะในสถานการณ์ระยะยาวคุณจะปั้นพอร์ตให้ ให้คุณมีเงินหลักจากสมมุติว่าหลักหมื่นเนี่ยไปถึงหลักพันล้านได้เนี่ย คุณต้องถือยาวเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถือยาวเนี่ยไม่ได้นะนะครับ คุณจะไม่ได้รับไอ้เขาเรียกว่าการเติบโตจากพอร์ตการลงทุนตรงนั้นนะครับ คุณต้องเสริมแกร่งหลายอย่างนะครับ คิดว่าฉลาดแล้วเล่นสั้น มันได้แค่ประเดี๋ยวประดาวนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลนะว่าคุณก็เอาเงินให้เขาไปใช้อย่างกระดาน FTT นะครับเขาก็ลงทุนกับกับเหรียญกับอะไรต่างๆ เอาเก็บไว้นานนะครับ ฉะนั้น ซีซี่ก็ถึงได้ออกมาบอกว่าการลงทุนในเหรียญเนี่ย คุณจะต้องนึกถึงโปรเจกต์เป็นอย่างแรกนะครับ โดยเฉพาะเหรียญที่มีศูนย์เยอะๆ เป็นพวกเหรียญมีมที่อ่าโปรเจกต์อ่ะไม่มีอะไรนอกจาก เอ็น เอฟ ที แล้วเข้าไปลงทุน อันนั้นก็โอเคนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะใส่เงินเข้าไปจำนวนมาก อย่าลงทุนกับเหรียญพวกนี้นะครับ ฉะนั้น คุณต้องลงทุนหลายด้านนะครับ ชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยน คุณต้องโฟกัสนะครับ ในมุมมองทั้ง ทั้งแคบทั้งกว้างทั้งยาวนะครับ ฉะนั้นคนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ คุณจะสามารถสอนกับคนอื่นได้เลยนะครับ ว่าคุณผ่านรูปแบบการเล่นมาหมดแล้วนะครับ คุณประสบความสำเร็จมาทุกอย่างนะครับ ใครที่ถือชิบะผมเนาะพร้อมกับผมที่ผมทำช่องนะครับ ถือมาตั้งแต่ศูนย์ สิบสองตัวหรือเก้าตัว คุณจะรู้รสดีเลยนะครับ Dogecoin ใครถือมานะครับ ตั้งแต่ศูนย์ สองตัวนะครับ ศูนย์เยอะๆเนี่ย คุณจะรู้รสชาติเลยว่า การเติบโตของตลาดคริปโตและพอร์ตการลงทุนในระยะยาวของคุณเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครถือเหรียญหลายๆเหรียญนะครับ ที่เติบโตมาในระยะยาวคุณก็จะรู้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนโฟกัสที่กระดาน FTX Exchange นะครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจคลื่นใต้น้ำที่มันปิดซ่อนอะไรไว้อยู่ ในช่วงนี้นะครับ มีคนเอาเงินออกจากกระดาน Exchange ลองรองเยอะมาก หัวบี้เอ่ย Gate dot io เอ่ย และกระดานอื่นๆเยอะมากนะครับ เพราะว่ากลัวเรื่องของ FTX นั่นนะข่าวให้เหตุผลอย่างนั้น แต่ส่วนตัวผมนะครับ ซีซี่ก็ได้ออกมาโพสต์นะครับว่าตอนนี้นะครับก็ต้องระวังกระดานต่างๆให้ดี เขามีเหรียญจริงหรือเปล่า ตรวจสอบตรวจสอบสภาพได้หรือเปล่าสภาพคล่อง ดูเหมือนว่าคนที่เอาออกเป็นจำนวนเงินเยอะๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาเอาไปเก็บใน Trust Wallet ใช่ไหมนะครับ การเก็บที่อยู่ที่ปลอดภัย แต่นะครับทำไมซีซี่ต้องพูดอย่างนั้น โดยที่ ผลประโยชน์มันก็จะตกอยู่ในกับธุรกิจของคริปโตนี่ คริปโตมันอาจจะ กลับมาได้นะครับ แล้วก็เงินก็อยู่ในกระดาน Exchange ก็มีการปั่น แต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ นี่จะเป็นแผนที่ทำให้การระเบิดจากจุดศูนย์กลาง ไปสู่ โดมิโนนะครับ ในกระดานอื่นๆด้วย ผมเชื่อว่าการถอนในแต่ละกระดานที่เยอะๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเงินจำนวนมหาศาล จะเข้ามาในกระดาน Binace นะครับ ไม่งั้น ซี ซี ไม่ได้ออกมาพูด แล้ว ซี ซี เป็นคนปล่อยข่าว FTX เอง แสดงว่าการปล่อยข่าวของเขาต้องมี การอ่านสามก๊กมาอย่างน้อยเจ็ดจบด้วยกัน รู้ รู้ผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไง ไม่งั้นเขาไม่ปล่อยข่าวโดยใช้ตัวของเขาเองหรอก แสดงว่ามันกำลังจะมีการปั่นราคา ครั้งใหญ่ ไม่รู้ว่าข่าวอะไร แต่ทุกคนมองที่ FTX ทุกคนกลัว ทุกคนหวั่นนะครับ ทุกคนรู้สึก มันไม่ปลอดภัย มันเป็นอะไรไม่รู้ตลาดคริปโตมัน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ ตลาดคริปโตไม่ต้องมีคำตอบ นะครับ มีแต่ผลประโยชน์เขาว่า เพราะที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะผลประโยชน์มันมหาศาล ตลาดคริปโตมันจะโตได้อีก แล้วเม็ดเงินที่พิมพ์มาแล้วแจกในรัฐแต่ละรัฐที่เป็นประชานิยมของ ของ สายของเดโมแครตนะครับ ที่มีการแจกเงิน ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น นะครับ และตลาดคริปโตเนี่ยยิ่งอยู่ในช่วงของการพิมพ์เงินเท่าไหร่ การเติบโตจะเพิ่มขึ้นเป็นอีกหลายเท่า ดูอย่างปีที่แล้วที่ Bitcoin อยู่แค่ สามหมื่น เดือนมีนาคมซัดไป หกหมื่นห้าพัน และครั้งนี้นะครับ จากครั้งที่แล้วที่อยู่ หก เกือบ เจ็ดหมื่น แล้วมันจะพุ่งไปเท่าไหร่ เพียงแต่ว่ารอเวลาเท่านั้น และตอนนี้ ถ้าตัวใหญ่ๆจริงๆ เขาจะให้ข้อมูลคุณ บอกโอ้ย Bitcoin อีกนานนะ กลางปีหน้า คุณเชื่อเหรอครับ เขาทำให้คุณเชื่ออย่างนั้น คุณก็เชื่อตามนั้น ผมก็ไม่รู้นะ นะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เชื่อข้อมูลที่ ที่ ที่ให้ด้านเดียวแล้วกันนะครับ เพราะช่องผมอ่ะเป็นช่องที่วิเคราะห์ข่าวนะครับ ไม่ใช่ตามน้ำข่าว นะครับ เราจะสังเกตเลยมันก็มีหลายที่นะครับ ที่ตามน้ำข่าว พยายามที่จะ ใส่ข่าวตรงนี้ ใส่ข่าวตรงนู้นนะครับ ให้มันดูมีน้ำจิ้มน้ำ น้ำนมนะครับ ในการเล่นข่าว แต่ว่า ข่าวมันก็เป็นข่าว แต่การวิเคราะห์หรือถึงเนื้อในหรือแก่นในจริงๆ ที่ คนที่มีเงิน เขาคิด นะครับ และเขา หวัง แล้วเขาจะทำกำไร เขาไม่ได้คิดแบบคนทั่วไปหรอก นะครับ ที่ เอาเอาตามข่าวที่ต้องการจะให้ คนคิดน่ะเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ายังไงเนี่ย จังหวะเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เขาไม่บอกคุณหรอก เขาให้คุณมาประมาณนี้ ดังนั้นคุณจะคิด พอที่จะตามทันเขา คุณต้องคิดให้เหนือกว่า วิเคราะห์ให้ตีโจทย์ให้แตก นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าถูกทุกครั้ง แต่ มันก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ย พบกับความมั่งคั่งที่แท้จริงนะครับ แล้วคุณจะได้คำตอบจากตรงนี้ ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่คุณต้องคิดนอกกรอบ ถ้าคุณอยู่ในกรอบนะครับ คุณ จะประสบความสำเร็จในทางธุรกิจไม่มีทางประสบความสำเร็จ เดี๋ยวนี้ธุรกิจคิดอะไรที่คิดในกรอบ แล้วก็ คิดเหตุผล หรือผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว ไม่มีทางเจริญเติบโตได้นะครับ ฉะนั้นคุณจะต้องมีแบรนด์ความแล้วแบรนด์เนี่ยของคุณเนี่ยจะต้องตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวของ ของลูกค้านะครับ ฉะนั้น หลายอย่างเนี่ย ในตลาดคริปโตนะครับตอนนี้ มันทำให้คุณโฟกัสไปในทางที่อีกทางหนึ่งที่ มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่หลายอย่าง แม้แต่อีลอน มัสก์นะครับ ยังออกมาทวิต Dogecoin go to the moon นะครับ แล้วไอ SHIBA INU บ้าจี้นะนะครับ มันเขาก็ใช้โพสต์ใน Twitter นะครับ เป็นชิบะแพลตฟอร์มนะครับ เขาก็โพสต์นะว่า อะไรต่างๆกาวออกมานะครับ แล้วก็คนก็ตีความเป็นว่าอาจจะมีชิบะเรียมออกมาได้ โอ้โห คราวนี้นะครับ ผมว่าการกาวของอีลอน มัสก์เนี่ยทำไมสร้างผลกระทบให้ เหรียญอย่าง SHIBA INU มีความมั่นใจที่จะกาวออกมาแบบนั้น นั่นแหละนะครับ สิ่งที่เรามองแต่ FTX Exchange อย่างเดียว แต่เราขาดการมองจากอย่างอื่นนะครับ เหมือนกับ LUNA Classic ทุกคนคิดว่ามันตายไปแล้ว แต่มันกลับมาใหม่ได้ โดยที่คนทุกคนคิดว่า มันแย่แน่ มันตายไปแล้ว มันไม่มีทางกลับมา แต่มันก็มีคลื่นใต้น้ำ จนทำให้เหรียญนี้ กลับมา เป็น ศูนย์สาม ตัวอีกครั้งหนึ่งจาก ศูนย์หก ตัว มันกลับมาได้เสมอในตลาดคริปโตมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันมีทั้งความโลภ ความหลง และก็ความตะกละ นะครับ แล้วก็ ความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นคุณจะรู้จักความมั่งคั่ง คุณต้องรู้จักความกลัว ความโลภ ความหลง ความมั่งคั่ง แล้วคุณวางเป้าหมายของมัน เป็นแบบไหน มันเป็นเรื่องของคุณเลยนะครับ หลายอย่างก็ข้อมูลเขาก็พยายามให้นะครับ ส่วนตัวผม คุณจะถือเหรียญไหน หรือไม่ถือ ไม่ได้มาอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ผมจะเชียร์ LUNA Classic Dogecoin Shiba คุณไม่ถือ ถามอ่ะ ในชุมชนผม คุณไม่ถือ คุณทำให้ผมจนขึ้นได้ไหมนะครับ มีแต่วาฬใช่ไหมทำให้ผมจนขึ้นในขณะนั้น คุณถือไปทำให้ผมมีมูลค่าของเหรียญคงเดิมหรือเปล่า ผมเมื่อตอบว่าไม่ได้ มันอยู่ที่วาฬ เพียงแต่คุณจะต้องเล่นเกมและลงสนามรบให้ถูกจังหวะถูกเวลานะครับ เพราะเราก็ทำหลายช่อง ช่องที่สามส่วนใหญ่เป็น เป็นพวก อ่า เราจะเป็นเทรดนะครับ มากกว่า คือแบบเล่น เล่นสั้น หรือว่าเป็นพวกเหรียญต้นน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนช่องหนึ่งช่องสองเนี่ย จะเป็นสายโฮนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่เราส่วนใหญ่เราจะเชียร์สายโฮมากกว่านะครับ เพราะว่าการพบกับการขยายความมั่งคั่งมันมีมากกว่า ถ้าคุณคุณไปเล่นสายเทรดสายฟิวเจอร์มันประเดี๋ยวประดาวนะครับ คุณอาจจะได้ปีนี้แต่ปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดใครซื้อมาตั้งแต่ราคาเนี่ยที่ถูกที่สุด คุณจะเจอกับความมั่งคั่งในปีหน้าแน่นะครับ บางคนอาจจะลงทุนแค่หลักพัน แต่พอเติบโตไปหลักล้าน หรือสิบล้าน หรือร้อยล้าน หรือพันล้าน เป็นไปได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณลงทุนใช้จังหวะไหน โอกาสไหน เงินก้อนแบบไหน ให้ถูกต้อง โอเค ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะ โฟกัสกันนะครับว่าสิ่งที่เขาให้คุณนะครับ สิ่งที่วาฬให้คุณ เขาตั้งใจจะให้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เขาอาจจะให้เพื่อเหตุผลให้คุณถือต่อก็ได้ หรือจะให้คุณทิ้งก็ได้ มันแล้วแต่ แต่ส่วนตัวจังหวะและโอกาสคุณตัดสินใจเอาเอง คุณต้องมีครบขา ถ้าคุณมีไม่ครบขาเล่นสั้น บอกว่ายังไงวาฬก็เอาเปรียบอยู่แล้ว มันก็เอาเปรียบจริง แต่จังหวะที่คุณจะสร้างพอร์ตให้มั่นคง มันก็มีจริงเหมือนกันนะครับ ในตลาดมันมีอะไรหลายด้านที่ เราไม่ได้มองตรงนั้น ฉะนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วมีกลุ่ม Luna ด้วย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางนะ โอเค ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วสำหรับนี้ผมบอกว่า Bitcoin นะ Dogecoin Shiba Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดีอ่ากระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับนะครับ มันก็จะมีมีอ่ามีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่นสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เผื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ